ทุกวันนี้นะครับชีวิตที่เร่งรีบทั้งที่ตอนเช้าต้องไปทำงานนะครับ ตอนเย็นก็ต้องเข้าสังคมนะครับ รถที่ต้องตอบสนองทุกความต้องการนะครับ มี สอง คันนี้มาแนะนำกันเลยนะครับ กับคันแรกเลย Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัวท็อปนะ ได้รถบ้านมือเดียว สีเดิมทุกชิ้นนะครับ การันตีโครงสร้างให้เลย การันตีเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะครับ รถคันนี้ตะเข็บเดิมๆ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับนะ ได้ ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้ผ่อนคร่าวๆแค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห ด้านท้ายเขาสวยงามมากๆนะครับ กับ Honda Civic นะครับ นี่มาดูล้อแม็กของเขานะ ได้สเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ดอกอย่างลึกๆเต็มๆเลยนะ ขับไปอีก สองสาม ปีสบายๆนะครับ มาดูภายในตัวรถกันดีกว่านะ นี่ภายในตัวรถของเขานะครับ คอนโซลคอนโซลนี่สภาพกริบมากๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ เบาะมีอยู่พร้อมใช้งานเลยนะครับ หน้าจอนะ touch screen มาให้แล้วนะครับ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ เบรกโฮไฟฟ้านะครับ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มาให้แล้วนะครับ คันนี้การันตีเลขไมล์แท้ใช้น้อยจริงๆครับ รถบ้านมือเดียวแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใครได้ไปนี่ใช้งานต่อได้สบายๆเลย และนี่ครับ มี book service นะครับ การันตีนะครับ เลขไมล์แท้นะ ใครได้เอาไปใช้นี่สบายใจได้เลยนะครับ คันนี้ได้รับการดูแลและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ราคาพิเศษจริงๆนะครับ แค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดกับเราไม่มีแวตครับ ซื้อจากไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยรถบ้านมือเดียวได้สีเดิมทุกชิ้นสวยๆแบบนี้นะครับ ขับสนุกช่วงล่างนิ่มนะ และคันต่อมานี่สุดประหยัดนะครับ ตอบสนองทุกความต้องการเลยสุดประหยัดนะ ไม่ว่าจะขับไปไหนกับคันนี้เลยนะครับ กับ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวนี้เป็นตัวท็อปอีกเช่นกันนะ มาในปี สองพันสิบแปด นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนคันนี้ได้สีเดิมทุกชิ้นเหมือนกันนะครับ การันตีไปเลยนะ โครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์แท้แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะ คันนี้ด้านท้ายของเขาโหสวยงามมากๆนะครับ กับตัว Hybrid นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ มาในปี สองพันสิบแปด กับล้อแม็กแบบนี้นะ เป็นรูปกังหัน ล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานไปเลยนะครับ มาดูภายในกันต่อดีกว่าครับ โอ้โห คันนี้นะกล้องเข้ามาข้างในแล้ว คือสภาพยังใหม่จริงๆนะ ปี สองพันสิบแปด นะ คอนโซลเกียร์เกียร์ของเขานี่จับแล้วเข้าเกียร์ง่ายมากๆนะครับ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้มาให้แล้วนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มาให้ด้วยนะ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้ได้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์เช็คทุกอย่างให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพคือใหม่มากๆนะ ใครที่อยากได้รถคันนี้หรือ สอง คันนี้นะครับ ในราคาเดียวเท่านั้นแค่ ห ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนคร่าวๆประมาณแค่ หนึ่งหมื่น นะ ใครที่สนใจอยากได้รถเอาไปใช้ รถที่ตอบสนองทุกความต้องการรถที่สุดประหยัดคันนี้ หรือว่าขับสนุกคันนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่เท่านั้นครับ สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ